ครับผมนายนอจันทร์ปัญญาคณะกรรมการศูนย์ศดปชนะครับ ศูนย์ศดปชนี่ก่อนจะตั้งศูนย์เขาก็ เกษตรกรก็ใจปุ๋ยไปแบบ แบบปุ๋ยโลอย่างเสื้อโลอย่างเพิ่นว่านะครับใจแบบ พอทำฤดูกาลมากะ ซื้อมาใส่ซื้อมาใส่โดยบ่ฮู้ว่าใส่ตัวได้นักตัวได้น้อยนะครับ บางครั้งก็ใส่ไปเข้ากับเต้างามเกิน บางครั้งเม็ดก็บ่ดีนะครับ หลังจากนั้นมาพอดีปีสี่แปด ครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก็ได้คัดเอาตัวแทนของเกษตรกร ไปอบรม ในการ มาเพื่อจะตรวจวิเคราะห์ดินของศดปชในนามศดปชเนี่ยครับ ก็ได้ส่งตัวผมนะครับ เป็นคณะกรรมการหรือว่าตัวแทนของกลุ่มเข้าไปอบรม มา ก่อนนั่นนั่นเขาบ่ได้วิเคราะห์ดินเขาก็ทำไปเรื่อยๆหลังจากวิเคราะห์ดินมาแล้ว ผ่านไปนั่นเกษตรกร ตีได้มาแล้วเข้าร่วมโครงการกับเขานะครับ เขาคือไปทดลองอันดับแรกคือคนละสองไร่ หลังจากตีทดลองสองไร่ไปแล้ว เป็นการตี ตีให้คุณภาพดีนะครับ เพราะว่า ลดต้นทุนการใช้จ่ายลงนัก หลังจากที่จ่ายปุ๋ยลงไปเลยนะครับเรามาตรวจวิเคราะห์ดินแล้วเขาหัวตัวได้ตีมันหายหรือมันเกินมันสูงมันต่ำโดยเฉพาะ เอ็น พี เค นะครับ ถ้า เอ็น พี เค ไนโตรเจนขาดเขาก็เพิ่มตัวด้านขึ้นไป ถ้าตัวได้ต่ำก็เพิ่มตัวได้สูงก็ลดลง หลังจากที่จะซื้อปุ๋ยหนักกลายเป็นจาก จากใจเป็นห้าสิบสี่สิบห้าสิบโล อาจจะใจมาสามสิบโล หรือยี่สิบโลลงมาต่ำลงมานะครับ แล้วก็ ทำให้ผลผลิตดีขึ้น ดีมากๆด้วยนะครับ